ค่ะคุณพิมพิมลคุณจิรชาตาคะตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชาด้านจังหวัดสุรินทร์นะคะก็มีการปะทะอย่างหนักอย่างต่อเนื่องนะคะหลังจากที่ทางการกัมพูชาค่ะได้มีการยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้ามาในพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะคะโดยกระสุนนั้นก็ตกอยู่ใกล้โรงพยาบาลพนมดงรักนะคะในส่วนของไทยค่ะได้มีการใช้เครื่องบิน เอฟ สิบหก แล้วก็เครื่องบินกิฟเพนนะคะทิ้งระเบิดค่ะบริเวณด้านหลังคาสิโนเมืองโอเสม็ดช่องจอมซ้ำอีกครั้งในช่วงเช้าวันนี้ค่ะ ตลาดการค้าช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์เงียบเหงานะคะหลังพ่อค้าแม่ค้าและชาวบ้านอพยพออกจากพื้นที่ตั้งแต่เกิดเหตุปะทะระหว่างทหารไทยและกัมพูชาโดยจุดนี้นะคะจะได้ยินเสียงปะทะและเสียงปืนใหญ่ค่อนข้างชัดเจนค่ะ ในพื้นที่นะคะยังมีชาวบ้านและชุดชรบบางส่วนที่รักษาความปลอดภัยในชุมชนชาวบ้านบอกว่าเหตุปะทะเกิดขึ้นตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาต่อเนื่องมาจนถึงตอนนี้ซึ่งต้องคอยฟังเสียงปืนนะคะแล้วก็สังเกตหากเสียงดังก้องนะคะคล้ายเสียงฟ้าร้องจะเป็นปืนฝั่งไทยแต่หากมีเสียงดังเป็นชุดจะเป็นระเบิดระเบิด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของกัมพูชาจะต้องรีบหลบเข้าหลุมหลบภัยนะคะเพราะว่าเป็นการยิงแบบไร้ทิศทางค่ะ
ก็ฟังเสียงระเบิดเอาเสียงปืน
เป็นยังไงคะ
ถ้าเป็นของเขาก็เสียงบึ้ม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 
อืม
ของเราก็ไปทีละลูกทีละลูกอย่างนี้แหละ
ค่ะ
จ้ะ
คือถ้าได้ยินเสียงลักษณะแบบ
แบบ
เป็นชุด
เป็นชุดนี่คือเป็นของเขา บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด
เราต้องยังไงคะ
ต้องวิ่งเข้าหลุมจ้ะ
การปะทะระหว่างทหารไทยและกัมพูชานะคะต่อเนื่องเข้าสู่วันที่สามโดยเฉพาะในพื้นที่ปราสาทตาควายและตาเมือนทมที่มีการปะทะอย่างหนักขณะที่ช่วงค่ำวานนี้นะคะเครื่องบินกิฟเพนค่ะได้ทิ้งระเบิดทำลายคาสิโน
ឆេះ កាស៊ីណូ លំហេងឆេះ ហើយផ្អោង។
ที่ช่องจอมฝั่งโอเสม็ดนะคะที่พบว่ากัมพูชาใช้เป็นฐานบัญชาการรบฐานปล่อยโดรนและเก็บกระสุนรวมถึงที่พักทหารได้รับความเสียหายนอกจากนั้นนะคะยังทำลายฐานคอลเซ็นเตอร์เมืองใหม่ที่กำลังก่อสร้างได้รับความเสียหายด้วยนะคะแล้วก็เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะเวลาประมาณ แปดนาฬิกานะคะมีรายงานว่าทางไทยมีการนำเครื่องบิน เอฟ สิบหก และกริปเพนนะคะทิ้งระเบิดบริเวณฐานคอลเซ็นเตอร์แห่งใหม่อีกครั้งในช่วงเช้าและก็ได้มีการทำลายเสาส่งสัญญาณแอนตี้โดรนของกัมพูชาได้รับความเสียหายค่ะผู้นำชุมชนบอกว่าตอนนี้ต้องเฝ้าระวังค่ะเพราะการปะทะยกระดับความรุนแรงขึ้นมีการใช้อาวุธหนักต่อเนื่องโดยเฉพาะกัมพูชาที่ระดมยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้ามาในชุมชนอย่างต่อเนื่อง เป็นยังไง
ระวังอยู่แถวๆนี้แหละ นอนตรงนี้ เวลาได้ยินเราก็ เข้าหลุม แล้วก็ฟังเสียงด้วยนะว่ามาจากทางนู้น
แล้วลักษณะการรบวันนี้มันเข้าสู่วันที่สามแล้วมันยกระดับขึ้นมากไหม
ใช่ค่ะ ยกระดับขึ้น รุนแรงขึ้น
ยังไงคะ
ก็มันดัง มัน มันแรงกว่าเดิมอ่ะจ้ะ จากเมื่อวาน อึมกึมอึมกึมแต่วันนี้มัน ดังดังแรง
ระดมยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้ามาในฝั่งไทยตลอดแนวนะคะตั้งแต่ช่วงเช้าก็พบว่ามีกระสุน บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ตกใกล้โรงพยาบาลพนมดงรักทำให้เจ้าหน้าที่ค่ะต้องเคลื่อนย้ายผู้ป่วยและชุดแพทย์เข้ามาอยู่ในบังเกอร์นะคะเพื่อความปลอดภัยซึ่งจนถึงขณะนี้ค่ะเสียงปะทะยังเกิดขึ้นต่อเนื่องทำให้ชุดชรบและชาวบ้านที่อยู่ในชุมชนต้องอยู่ใกล้หลุมบังเกอร์นะคะแล้วก็อยู่ในหลุมบังเกอร์เพื่อความปลอดภัยค่ะ ค่ะตอนนี้สถานการณ์ในพื้นที่นะคะชุดชรบรวมถึงชาวบ้านนะคะที่ยังอยู่ในพื้นที่รักษาความปลอดภัยนะคะนอกจากจะต้องเฝ้าระวังนะคะจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นะคะที่กัมพูชานั้นยังยิงเข้ามาในพื้นที่อย่างต่อเนื่องยังต้องเฝ้าระวังนะคะโดรนของกัมพูชาค่ะโดรนพลีชีพนะคะที่จะเข้ามาในพื้นที่ด้วยนะคะเพราะว่าจากการรายงานก็พบว่าทางกัมพูชาจะมีการปล่อยโดรนพลีชีพเข้ามาในพื้นที่ตามแนวชายแดนของจังหวัดสุรินทร์มากกว่าหกร้อยลำค่ะคุณพิมพิมลคุณจิรชาตาคะ